มาพบกันอีกครั้งหลังหวยออกนะครับ ในรายการของต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้เราจะมาคำนวณสูตร หวยสองตัวบนของรัฐบาลนะครับ ก่อนอื่นนะครับคำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เราไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้น สำหรับวันนี้เราจะมาคำนวณสูตรสองตัวบน ให้ท่านได้รับชมกันนะครับ ก่อนอื่นก็ผมเองขอชี้แจงนะครับ การคำนวณสูตรนี้นั้น สูตรของเราก็จะมีสองสูตรนะครับ เรามาจับรวมกันนะครับ สูตรที่หนึ่งตัวนำของเราก็คือเลขเจ็ดสูตรที่สองตัวนำของเราก็คือเลขแปดนะครับ ก็จะเหมือนกันทุกครั้งนะครับเนี่ยที่ผมทำไว้เนี่ยนะครับ เราจะมาคำนวณกันนะครับ การคำนวณนั้นเราก็จะมาดูที่ผมทำไว้นะครับ มีอย่างเลขห้านี่มีขีดเดียวเราก็จะเอามาบวก อย่างเลข แปดนี่ก็มีขีดเดียวเราก็เอามาบวก ถ้าหากว่ามีสองขีด เราก็จะมาคูณนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เราก็เอาเลขห้าเนี่ยนะครับ มีหนึ่งขีดเราก็ยกเอามาตั้งเพื่อบวกนะครับ เลขแปดนี่นะครับ มีหนึ่งขีดเราก็ยกเอามาตั้งเพื่อเตรียมบวก หลังจากนั้นตัวนำเลขเจ็ดของเรานะครับ เราก็เอามาบวก เจ็ดบวกแปดบวกห้านะครับ เท่ากับยี่สิบนะครับ เราก็ได้แล้วเลขศูนย์นะครับ สูตรที่หนึ่งเรามาหาสูตรที่สองกันนะครับ สูตรที่สองเลขหกนี่มีสองขีดนะครับ เราก็ยกเลขหกมามาคูณด้วยสองนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาดูเลขเก้าเลขสี่นี่นะครับ มีอย่างละขีด เราก็ยกมานะครับ เลขเก้าเลขสี่นะครับ ตัวนำสูตรที่สองของเราก็คือเลขแปดนะครับ เรามาคูณกันก่อนนะครับสอง สอง หกสิบสองนะครับ เราก็ได้เลขสองนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาเลขแปดตัวนำนะครับ เราก็เอามาบวกแปดบวกสี่บวกเก้าบวกสองนะครับ เท่ากับยี่สิบสาม เราก็ได้แล้วเลขสามนะครับ สูตรที่หนึ่งเราได้เลขศูนย์สูตรที่สองเราได้เลขสามเรามาจับรวมกันก็เป็นศูนย์สามนะครับ ศูนย์สามนี้ในงวดประจำวันที่สิบหกพฤษภานะครับ ก็ออกนี่นะครับ ข้างบนนะครับ รางวัลที่หนึ่งก็ออกหนึ่งสามสองเก้าศูนย์สามนะครับเนี่ยศูนย์สามของเราก็มานะครับ เรามาคำนวณกันต่อนะครับ เราก็มาดูเลขเก้านี่มีหนึ่งขีดเราก็ยกเลขเก้ามาเลขหนึ่งนี่มีหนึ่งขีด เราก็ยกเลขหนึ่งมานะครับ ตัวนำของเราก็เหมือนเดิมนะครับ เลขเจ็ด เราก็มาบวกนะครับเจ็ดบวกหนึ่งบวกเก้าเท่ากับสิบเจ็ดนะครับ สูตรที่หนึ่งเราได้แล้วเลขเจ็ดเรามาหาสูตรที่สองเลขเก้านี่มีสองขีด เราก็ยกเลขเก้ามานะครับ มาคูณด้วยสองหลังจากนั้นก็ไปเอาเลขสามเลขสามนี่มานะครับ อย่างละขีดนะครับ เลขสามเลขสามเรามาตั้งเพื่อเตรียมบวก หลังจากนั้นเราก็เอาตัวนำเลขแปดนี่นะครับ ของสูตรที่สองมาบวก ก่อนจะบวกเราก็มาคูณกันก่อนนะครับ สอง เก้า สิบแปดนะครับก็ได้เลขแปดนะครับเลขแปดแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาตัวนำมาบวกแปดบวกสามบวกสามบวกแปด เท่ากับยี่สิบสองเราก็ได้แล้วเลขสอง สูตรที่หนึ่งเราได้เลขเจ็ดสูตรที่สองเราได้เลขสองเรามาจับรวมก็เป็นเจ็ดสองนะครับ เจ็ดสองเราก็มาดูในวันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งของเดือนมิถุนายนนะครับเดือนมิถุนายนนี้ หวยก็ออกหนึ่งสองห้าสองเจ็ดสองนะครับเจ็ดสองของเราก็มีนะครับที่เราคำนวณมานี้นะครับก็มา เราก็มาคำนวณกันต่อนะครับมาดูเลขเก้านี่มีหนึ่งขีดเรายกเลขเก้ามาเลขหนึ่งนี่มีหนึ่งขีด เราก็ยกเลขหนึ่งมาตัวนำของเราเลขเจ็ดก็เหมือนเดิมเราก็เอาเลขเจ็ดนี่มาบวก เจ็ดบวกหนึ่งบวกเก้านะครับเท่ากับ สิบเจ็ดนะครับเราก็ได้แล้วเลขเจ็ดสูตรที่หนึ่ง เรามาหาสูตรที่สองสูตรที่สองเลขศูนย์นี่มีสองขีดแล้วก็โยกเลขศูนย์มา คูณด้วยสองนะครับหลังจากนั้นก็มาดูเลขสองเลขสองนี่มีอย่างละขีดเราก็ยกเลขสองเลขสองมาบวกนะครับหลังจากนั้น เราก็มาบวกกันนะครับแปดนะครับแปดบวกสองบวกสองบวกศูนย์นี่นะครับ ก็เป็นสิบสองนะครับเป็นสิบสองเราก็ได้แล้วเลขสองนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาจับรวมกันนะครับ ข้างบนนี่สูตรที่หนึ่งได้เจ็ดสูตรที่สองได้สองนะครับ ก็เป็นเจ็ดสองนะครับเราก็มาดูซิว่า ในงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนา จะมีไหมเจ็ดสองนะครับเจ็ดสอง เราก็มาดูเราก็มาคำนวณกันนะครับรางวัลที่หนึ่งก็ออกสองหก สี่แปดเจ็ดสองนะครับเนี่ยเจ็ดสองของเราก็มานะครับก็เหมือนเดิมนะครับเจ็ดสองนี่นะครับ เราก็มาคำนวณกันต่อนะครับว่าในวันที่หนึ่งกรกฎาคมจะได้เลขอะไรนะครับเราก็มาคำนวณ ศูนย์ มีหนึ่งขีดแล้วก็ยกเลขศูนย์มาสองมีหนึ่งขีดแล้วก็ยกเลขสองมา ตัวนำของเราก็เหมือนเดิมเลขเจ็ดนะครับเจ็ดบวกสองนะครับ ก็เท่าเก้า เก้านะครับเท่ากับเก้าเราก็ได้แล้วเลขเก้านะครับ หลังจากนั้นเรามาหาสูตรที่สองนะครับตัวนำเอ่อตัวยืน เอ่อเลขสามของเราเนี่ยนะครับมีสองขีดนะครับก็ เอาเลขสามนี่มาตั้งนะครับคูณด้วยสองหลังจากนั้นก็ไปเอาเลขสองเลขหกนะครับ เอามาบวกนะครับนี่สอง หกนะครับตัวนำของเราก็คือเลขแปด เราก็เอาแปดมาบวก แปดบวกหกบวกสองบวกหกนะครับ เท่ากับ ยี่สิบสองนะครับเราก็ได้แล้วเลขสองนะครับเลขสองแล้วหลังจากนั้นเราก็มาจับรวมกันก็เป็นเก้าสองนะครับเก้าสองเราก็มารอลุ้นกันว่าวันที่หนึ่ง กรกฎาคมจะมีมาใหม่นะครับ เก้าสอง นี่นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านที่ติดตามนี้ จงโชคดีทุกท่านนะครับ ถ้าหากว่าท่านพอใจในคลิปนี้แล้ว ก็ขอเชิญขอเชิญท่านกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ผมมีคลิปใหม่ๆ ผมก็จะได้มาลง ให้ท่านได้รับชมกันอีกต่อไป ก็ขอให้ท่านโชคดีกันทุกคนนะครับ